ເອົາເຟືອຍ ເອົາງົວຂຶ້ນດົງນະທ່ານນີ້ ท่านสิฮอดดง ຕຽມເອົາງົວເອົາຄວາຍຂຶ້ນດົงนำพี่น้อง ຂົນເຂົ້າໜີນ້ຳຖ້ວມพี่น้อง น้ำสิท่วม น้ำสิท่วม ได้อยู่ ได้อยู่ วิดขอนใหญ่อยู่ วิดขอนใหญ่อยู่ โอ้ อันตรายครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเฮาเอ้ย พี่น้องบ้านเมือง ข้ามน้ำเด้อ
อันนั้นพวกเจ้าไปลุกช่วยกันแน่ ลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็มารถกัน
ຂົນເຂົ້າໜີອອກຈາກບ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼົບນ້ຳ ຫຼົບນ້ຳ ນ້ຳມາ ນ້ຳມາ ຝົນພາຍຸເຂົ້າ ຕ້ອງຕຽມການໃຫ້ມັນທັນເນາະ ບໍ່ທັນແຮ່ງຊິເສຍຫາຍໜັກ ແຕ່ວ່າຄັນບໍ່ຖ້ວມກໍໂอເຄ ເຮົາ ອ່າ ບໍ່ຮູ້ກັບມັນເນາະ ທຳມະຊາດ ເຮົາກໍຕ້ອງລຸ້ນໆເອົາ ເດົາໃຈມັນບໍ່ໄດ້ ຈັກມັນຊິຕົກມາອີກບໍ່ ຈັກມັນຊິອັນນີ້ບໍ່ ນ້ຳຊິເຕັມຕະລິ່ງລະ ອ່າ ໂອ້ ຍັງອີກຈັກສອบ
แม่นเบิดได้นี่
<laughs> ອຸກໃຈເດ້ເນາະ ປາດ ຍັງອີກສອງຮ້ອຍກວ່າສອບ ໄປສູ້ ໄປ ໄປ ລຸຍ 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 ຄົນລະອັນສອງອັນ ອັນນີ້ຄືເຂົ້ານາແຊງເດີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້ານາແຊງ ອັນປີນີ້ກຳລັງປັ່ນແລ້ວ ອັນໄດ້ເຂົ້າຄ່າປັ່ນລົດປັ່ນເຂົ້າແນ່ ສອງຮ້ອຍກວ່າກະສອບ ມາບັດນີ້ນ້ຳຊິຖ້ວມພີ່ນ້ອງ ຈຳເປັນຂົນອອກ ມາ ຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືເຮົາ ເອົາที่ไหนจะสอบ
เศร้า วันนี้เอาไปหรอกเอาไปเลย เอาไปเลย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  เอาขึ้นรถเนี่ย
ໜີນ້ຳ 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 ພີ່ນ້ອງ ໜີນ້ຳ
ໜີນ້ຳຖ້ວມ ໜີນ້ຳຖ້ວມ.
หนักเด้อนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ติดก่อนเลยเอา
นับไรอะไร
สอบละ ว่าดู นั่น นั่นนี่ เอาเฟื่อยเอางัวขึ้นดงนะท่านนี่ ตั้งที่หอดดง เตรียมเอางัวเอาควายขึ้นดงน้ำพี่น้อง ว่าคันน้ำท่วมแถวนี้แม่น เอาควายก็ยากต้องเอาขึ้นที่สูง ที่สูงก็อยู่พูนอยู่ดงพุ่นละอยู่ป่าพุ่น ภูเขาพุ่น เจ้าต้องเตรียมผู้ใดมีควายมีงัวนี่แหละ บ่อยากเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่บ้าน Bao souk เขาบ่ค่อยนิยมเลี้ยงควายเลี้ยงงัวกัน เห็น เอฟ ซี ถามว่า ตอนเฮาปั่นข้าวเนาะเฮามักสิจูดเฟืองถิ่มหั้นนะ เอฟ ซี ก็ถามว่าเอาจูดถิ่มให้หยังบ่ได้เลี้ยงควายเลี้ยงงัวบ่ก็คือจังซี่แหละพี่น้อง เลี้ยงควายเลี้ยงงัวมันบ่ค่อยมีสุกในติสุกในติ มันบ่ค่อยมีบ่อนเลี้ยงพี่น้อง สุกอีกสุกอีกเออ มันบ่มีบ่อนเลี้ยงแต่ก็ยามน้ำท่วมมันยาก เขาเลยบ่ค่อยนิยมเลี้ยงกัน ขนเข่านี้น้ำท่วมพี่น้อง น้ำสิท่วมน้ำสิท่วม บ้านอยู่ ฝากน้ำเนาะ ต้องขนหนี ขายไหลราคารูปพี่น้องโลละหา หาพันห้าร้อยกีบ หรือว่าประมาณ แปดบาท
แต่เนื้อเดี๋ยวเนี่ย
ขายรูปขายรูปพี่น้องน้ำสิท่วมให้ได้ซะ ว่ากันมันท่วมก็เสียดายมัน ยังบ่ได้หยังเนาะ ขายรูปขายรูปขอหน้าแซงปกติเขาขายโลหกพัน หกพันห้า ยิงเดือห้าพันห้า คนนี้น้ำท่วมพี่น้องเอ้ยน้ำสิไหลเข้าบ้านได้เห็นบ่ พายุเข้า
เอา บังคับช่วยกันบ่
น้ำก็บ่ลด ไปหัวเหือหัวเหือบังคับ
บ้านบอดนี่โอ้ย
นี่พี่น้องไป ลุยเฮา ชีวิตไม่สิ้นต้องลิ้นกันต่อไป <laughs> ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องลิ้นกันต่อไป
หักเนาะ
<laughs> เออ อันนี้แม่น้ำเซโดนเด้อพี่น้อง แม่น้ำเซโดน เมืองสนาสมบูรณ์เฮาเอง น้ำขึ้นแห้งตอนนี้ ตามเรือก็ลำบากพี่น้องอันตรายครับน้ำไหลแห้ง คนบางทีบางการกลับเพื่อยกขึ้นอีกโอเคออกไปเลยแบบนี้ไปเฮ้ยขอนขอนเฮ้ยขอนขอนจึงไว้ก่อนจึงไว้ก่อนมันจะตำขอนมันจะตำแล้วนี่ได้อยู่ได้อยู่วิทย์ขอนใหญ่อยู่วิทย์ขอนใหญ่อยู่โอ้อันตรายครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องบ้านเฮาเอ้ยพี่น้องบ้านเมืองข้ามน้ำเด้อน้ำเซโดนเอาเขาไปขายขายรูปขายรูปน้ำสิท่วมบ้าน
ครั้งแรกในชีวิตเนาะขายเข่าแบบนี้เนาะ
เออ น้ำแห้ง
ตอนนี้คนนี้ตลอด
<laughs> เออโอ้ยน้ำเป็นตาย่านครับอ๋อดิโตเขาเจ้าเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะตันน้ำบ่ตันน้ำไหลเข้าบ่
เพื่อนนะ
แม่นแต่ว่าตันน้ำติฮอดฟังนี่แหละพี่น้องฟังบ้านนาคามเนาะออกไปทางนั้นก็เป็นฝั่งทางใหญ่น้ำบ่ท่วม
ตานี่นี่ว่าผิดพลาดนะตานี่นี่
เอ้ยลำบากคักพี่น้องเอ้ยไปฮอดเด้อเนาะเพิ่นมาซื้อเอาข้าวอยู่นี่เอาเอามาส่งเพิ่นถือว่าไว้อยู่เนาะขนเขาคือเก่าพี่น้องว่ายังเฮาต้องนี่บ่ทันแท้ๆข่าวมานี่ <laughs> ถามอื่นนี่บ่ทันแน่นอน
เนี่ยออกกูได้ไหมเนาะ
มันไหลเข่าอยู่อยู่หน้ามันไหลเข่าเต็มๆ
ไม่ได้
ไม่สอนหรอ
ใส่เทื่อละจักสอบนี่เทื่อละสามสิบบ่ใส่เทื่อนี่ข้ามนี่
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
บ่เปาะ
ของคุณยังเต็มห้องอยู่ให้ส่วนนี่กูกูอยากหายอยู่เด้
มันบ่ฮอดอันนั้นดอกคือสิ
โอ้โหจะได้มึงเห็นเลยว่ามันไหลอยู่ตรงหน้าฮะ
ฮอดแต่ตีนบ้าน
มันไหลคือน้ำเคาะโอ้ไหล
พอพอพอ
แต่ตัวนั้นบ่ไหลแห้งกูก็บ่อยาก
เอาละปุ๊บไปเอาละปุ๊บเด้อ
อ่ามันหอดสามสิบหรอวะตัวนั้นไหลคืออันนั้น
ข้ามนำกันมื้อนี้
อืมตามไปแบกซอยกันอยู่พุ่นไปบ่
ไปไปเอากล่องมันแหน่
เนี่ยอยู่ฝั่งไหนมั้งนัดไปสู้ฝั่งไหนมั้งนัด
มา มันไม่ถ่วงครับมันสิถ่วงตอนนี้ถ่วงหัวตีบาน อ่าอู้ถูบ่ออกเลยสู เอาเดี๋ยวพร้อมกันเด้อ
หนึ่งสอง
โอเค ขนาดบ่ต้องอันนั้น
ใส่ว่าน้ำมัน จะใส่หรือเปล่า
ถึงตรัน ไอ้เหี้ยมีที่มันจุกอันนี้
นี่เอา หัวมันออกขึ้นไปเทิงเลยมันจั่งบ่ตก เออ นี่นี่ขึ้นไปเทิงเลย ว้าย ลงไปเลย
อ้าวมันจะเป็นบอลมาลายเลย
อุ้ย เสียวเว้ย ขนข้าวหนีน้ำท่วมพี่น้อง มันเบ่งซ้ายเบ่งขวาอยู่เนาะ อวยอวยอีกอวยอีก มอดมอด
ขวาขวาขวา ขวาแน่ขวาแน่ขวาแน่ขวาทุกคน
หัวสิมุนหัวสิมุน
ขวาขวาขวาติดจักติดจักติดจัก
ได้อยู่
เดี๋ยวใจหอนเนาะ ลืม
เพื่อนครับครับเพื่อน
เอาเงี้ยเอ็นมันตึกเอาปรากฏกับป้านี่
พ่อเฒ่าบ่เคยมาเสียงัวมาขามนี่ไปของเสาไหนแต่ว่ามาเว้นงัวพ่อเฒ่าบ่เคย
ลูกมันบ่เห็นมันนี่คือ คนมาก็ได้ป้าผูกไว้ก่อน เอางัวซื้อก็เสียห้าแสน เสียห้าแสนงัวก็บ่ได้จูงมา
ใส่เอาใส่
เก้า
จ้าก็มันสิขึ้นในเสียวว่าว่าว่าร้ายก็ดีเลยเขา
ไปนั่น
วันตัวจะเอามามันยังง่าย
เดี๋ยวบังเตะขวดอันเด้อสู
ย่านแต่ละข้ามันบ่ได้เด้อ
เอามาหนีหมวกค่ะ
ฟ้า
ไปอีกช่องเดียวแล้วปะเอามาหาทิป
จับดีๆในโทรศัพท์
เสีย
เจ็ดเจ็ด
เออมันเสียมันสิข้ามก่อนดิมือจังว่า
คันสามร้อยป้ายจะกระหารใส่มันได้สองเที่ยว
ไว้ตั้งแต่หึง
ลูกค้าเอาจักสอบ
จะกระหันมันได้สองเที่ยว
มือแรกเลยบ่ได้บ่
มันก็เขาจะไปลงอีกนี่
บ่สิไปลง
คันว่าพวกเจ้าไปลงซอยไหมอัน
เอากระโดด
ได้แหละ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
มันสูงนี่
ที่สองตอนเจ็ด
คันว่าพวกเจ้าไปลงช่วยกันแม่นลงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็มารถมากันเออได้เท่านั้นเออทำก็ได้มันไม่ซ่ารถอยู่ไหนเพื่อเขาลอยกระสอบ
บ่มือเฮาแต่เช้าเด้เฮากินกับเช้าแล้วกันนี้
เก่า
มันสิฮอดมื้ออื่นอยู่บ่
อันซ่านั่นเจ้า
ไม้ยันนั่นน่ะบ่ยันน้ำท่วม
อันย่านน้ำครับไปช่วยกัน
น้ำท่วม
น้ำท่วมก่อน
นี่แหละ
ขายแล้วแล้วเจ้าไปเลยขายแล้วเลยขายแล้วเลยแน่เอาสำไรสินะ
เจ้าเจ้าขายบ่ถึงช่วง
ว่าอย่างนั้นสำสอบเขาเนาะ
เอาแบกมันเนาะ
ตอนตอนหัวหน้าเพิ่นไปอ่ะก็สบายแล้วพอตอนไปเย็นน่ะดิตอนนี้เอาหกใส่หกสองบ่
สอง
ราคาตอนนั้นหกสองหกสาม
ฟ้า
ต้องไปพ่อกับเราหั่นเราไปเอา
นะตะกี้บ่ขายหั่นแหละ
ว่างนี่นี่นะ
ป้าไปโดน
สีมาใหม่ๆเอ้ยพ่นมาใหม่ๆขายเลยบัดนี้
ใจเย็นมันแล้วว่างอันนี้ ช่วงฝนมาอะไรมันแล้ว เออเออ ฝนมาอยู่แต่ว่ามันมันบ่เรียนมือคือกี้ มันมาน่ะเขาก็มาหยุดเกี่ยวคนนะครับ
อย่าพูดถึงเลย มันจะซื้อไปนอกขายของเราเนาะ
ขนข้าวก่อนเนาะพี่น้อง
แม่น
ข้าวหลายเติบ
นักแล้วตัวนี้
สามสิบสอบ
แต่ว่าหาเก้านะ
เพื่อสิเบิดนี่ก็
แหมเขายังอ่านผู้พิษเปล่าบ่มีไผแต่ว่ามีข่าวร้อยกว่าสอบนี่
อยู่นอกพุ่นเขาละหัน
ข้างเขานั่นก็ยากเสือไว้นั่นไปเสือ เออ เออเสือดิวนี่
อืม คงได้ยิน
มันเสือขาวได้บ่นี่
ได้ยินว่าเราหันในเขาร้ายเลย มารับสามร้อยปลายเลยเขาเราหัน
ขาวบ่
เราขายหลังหวัดนึงได้ยินลูกเราว่า
ฝนมาอีกแล้ว
เอามันมาอีกแล้ว
โอ้ยขายข้าวแล้วแล้วกินงัวเนาะ
ยังไงยังไง ดีที่ตัวไม่ยังไม่นึงหักเงียงไปพุ่น เออ
เออตังไม่เสี่ยงบ่
เออน้ำขึ้นแห้ง
เอาบ่ขาวเอาบ่ขาว สิปั้นให้นี่ สอบหนึ่ง ว้ายเขาอยาก
เดี๋ยวพี่น้อง
ขายมื้อนี้เบิดนี่มาเอาแล้วแหละ
มา คน
พยานน้ำท่วม
ไปสี่เนาะขามไปขามมาซ้ำสิแล้ว
ก็เลยอยากน้ำ แกงซองเพราะอะไรจะเสียไว้ไฟ
แล้วตอนนี้เจ็ดสิบห้ากิโล เอ๊ะ
จับ
เปลี่ยนให้แล้วนะ
โอ้ระวังปากด้วยบาดด้วย
โอ้ข้อแข็งของแท้เลยพวกนี้ ผู้ใดกินเบียร์ว่าข้อแข็งนี่บ่เชื่อ คัน ว่าข้อข้อบ่แข็งแล้วตัวนี้ ข้อสิหัก
เขากินเหล้าขาว
ข้อแข็งของแท้ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องทุกคน ฝนเป็นโงนมากคือเก่า เต็ดถอมอีหลี <laughs> พบน้ำพบเตอพบเติน
ต้องใส่งอดเดี๋ยวขาวไปคนเขาหาเนาะ
ผู้ใด ผู้ใดมีควายมีงอนนี่ก็ยากกันแล้วนี่
จนไปเขาตัวเองขอบเนาะ
มาขอบแล้ว ไปทานสุกอีกฟอกมันติ มันบ่ได้ขอบได้เผาเนี่ย
ใส่หมอแต่ไปคน
ทุกบ่เสมอกันบ่
หมอแต่ไปคนเขาคนอื่น
เกี่ยวไปเจ้า
ทางนาคามยังบ่ทันแล้วอยู่เลยเนาะทางนาคามนี่เนาะมีอยู่บ่ผู้บ่ทันแล้ว
ปลาใบเหลืองอีดีบ่ได้เลย
เต็มรถเนาะ
พอมีของขลังนี่นอนบ่หลับ
พี่น้อง ไป เท่าไหร่ ฮอดแล้ว
พอนะ
เรียบร้อยแล้ว ยังเฮ้ยคือบ่ถาเฮ้ยโอ้ผ่าตะขามเฮ้ย ไปไป ขึ้นแล้วแล้ววันนี้ คุณ โอ้ พยานก่อน หักขวาอีกหักไปทางนี้อีก เออเออซ้ำนี่แหละเออตรงไปเลยตรงไปเลย บังคับเพื่อพี่น้องบังคับเพื่อ โอเคสวยงามสวยงามเลยฮันเด้งแห้งไหม มันเข่าไปเลย เออมันอยู่บ่อนนี่มันก็อยู่จึกอ่ะ มันต่ำเบิดนี่
โอ้ยตะกี้เบิ่นแห้งบ่แห้งจะอ๋อเออเจอตะกี้เนี่ย
เนาะ
เออ
ตะกี้แถวนี่เนาะเขาใกล้บ่ได้หรอก
โอ้ย ก็ยังฉีดแร่อยู่เว้ย ตกไปแล้วโลด
<laughs>